ประทับมรณะบทที่เจ็ดสิบสองในความเป็นความตาย ยามนั้นที่ไกลตาแววเสียงกูดังกังวานเงาร่างสายหนึ่งเด็ดพุ่งตรงมาถึงกับเป็นพี่ใหญ่สามโหดให้พบพยากรณ์โฉด มีคาดร่างเพิ่งละลิ้วสัมผัสผืนในมวลหมู่บริวารพักษยันจันทาปรากฏเงาร่างสายหนึ่งทะยานขึ้นสะบัดฝ่ามือขัดขวางพยากรณ์โฉดไว้ ขณะนั้นตุลาการเลือดก็พุ่งปราดมายังวงต่อสู้ทิ้งตัวลงที่เบื้องหลังองครักษ์นั้นฟาดฝ่ามือออกอย่างรุนแรง แววเสียงโครมเกิกก้ององครักษ์นั้นคิดไม่ถึงว่าปรากฏศัตรูก้ำกายถึงเบื้องหลังดังนั้นถูกฟาดใส่อย่างหนักหน่วงล้มฟุบลงกับพื้นช่วยชีวิตขอทานสลาตันได้อย่างหวุดหวิดเท่าปีศาจขุนแขนจนตวาดว่า สองผู้วิเศษหัวหน้าสาขาทั้งหมดบุกไม่อนุญาตให้ศัตรูรอดชีวิตจากประการสุยันจันทาแม้สักคนเดียวยอดฝีมือพรรคสุยันจันทาที่ชุมนุมอยู่รับคำดังก้องเท่าปีศาจจึงตวาดสำทับว่า ลงมืออย่างเต็มที่ไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นตายศัตรูเสียงขาดคำเหล่าอสูรร้ายล้วนโห่ร้องดังสนั่นหวั่นไหว โอบล้อมเข้ามาอย่างแน่นหนาอีกด้านหนึ่งปรากฏเงาร่างหลายสายมุ่งตรงมายังวงต่อสู้กับเป็นจอมแพทย์ธงยาน ประมุขหุบเขาโมรุผาหวยชุนงิมและธิดากำพร้าเกาะเหมยบวยหงเหลง ยามนี้เท่าปีศาจพันปีกตัวออกจากวงสำรวจดูสภาพในวงต่อสู้เที่ยวหนึ่งสีหน้าพันปรากฏรอยยิ้มอันโหดเหี้ยมชั่วร้ายขึ้นเค้นเสียงว่า รีบจัดคนไปเลื่อนหินใหญ่ลงบทขยี้ท่งเทนขีให้แหลกลาน หนึ่งในสองผู้วิเศษสังกัดสำนักใหญ่โอ้ชงขานรับว่า เรื่องนี้มอบเป็นภาระของเราเอง พางถนันปาดออกจากวงยื่นมือตะปบขวาพวงมาลัยอันนั้นกลางอากาศพันแววเสียงชายเสื้อปะทะลมดังสับสนเงาร่างสองสายถาโถมมาถึงเป็นหนึ่งชราหนึ่งเยาว์วัยผู้ชราคือเทพพุทธาเจี๊ยสงเหรงผู้เยาว์คือขอทานน้อยขอทานน้อยกว่าตาสำรวจมองเหลือบเห็นขอทานสลาตันฟุบกายอยู่บนพื้นพันลองโพ่งว่าเล่าเอี้ยจื้อท่านเป็นไรแล้วพางถาโถมไปอย่างเร่งร้อนเทพพุทธากับกู่ร้องอย่างเกรี้ยวกราดพุ่งขวาบเข้าหาโอ้ชงตวาดว่า กงกรรมหมุนเวียนวนร่างหมุนขวางและริ้วเป็นวงกลมก่อเกิดเป็นพลังวังวนกดคุกคามลงใส่โอ้ชงอย่างเกรี้ยวกราดดุร้ายโอ้ชงไม่ทันมีความคิดใดวูบขึ้นมรสุมพลังก็ทะลักถึงตัวแผดร้องเสียงโหยหวนปลิวระริ้วไปอีกทิศทางหนึ่งขาดใจตายทันทีเทพทาพอใช้ไม้ตายประจำตัวปิดชีวิตศัตรูในท่าเดียวก็ทิ้งตัวลงหมายถลันไปบิดหมุนพวงมาลัยเท่าปีศาจพันศึกเข้าสกัดขัดขวางตวาดว่า เฮียสงเหลงท่านก็คิดสอดมือเข้ามาด้วยเทพทากล่าวเสียงเย็นชา มิผิดเป็นไรหรือ ท่องเทนคียึดถือประกาศสิทธานฟ้าหากแม้นมันตกตายประกาศสิทธิพระทาของท่านใหญ่มิใช่ดำรงโดดเด่นในวงนักเลงวากฟ้าย่อมอยู่เหนือพระสุธาเล่าหูไม่คิดถือสาหาความเนิ่นนานแล้วเท่าปีศาจเห็นแผนกระตุ้นยุยงปราศจากผลโทสะพันพุ่งขึ้นแค่นหัวเราะกล่าวว่า ในความเห็นของเราทางที่ประเสริฐท่านยังคงปลีกตัวจากไป หากเล่าหูไม่ฆ่าเจ้าไหนเดยยอมจากไป เท่าปีศาจกระชากเสียงว่าแย่สองเหรงเราหาเก่งกลัวท่านไม่เทพสุธาหัวเราะฮาฮากล่าวว่า หากคิดลงมือก็ไม่ต้องพร่ำพิใดไปจบคำชิงสะบัดฝ่ามือจู่โจมออกเทพสุธาเป็นยอดที่มือทรงกิตติภูมิมาหลายสิบปีเท่าปีศาจไหนเลยกล้าชะล่าเลินเล่อรีบพลิกฝ่ามือทั้งสองออกต้านปะทะ ยามนั้นท่ามกลางวงต่อสู้ปรากฏเงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งพุ่งปราดมาหน้าพวงมาลัยยื่นมือออกมายึดจับมิคาดที่ด้านข้างปรากฏฝ่ามือบุรุษผู้หนึ่งชิงยื่นออกเงาร่างอ่อนแอนนั้นจึงชะงักงันวูบถามโพ่งว่าท่านเป็นใครบุรุษผู้นั้นก็กล่าวอย่างตื่นเต้น คิดไม่ถึงว่าหัวหน้าหน่วยดอกท้อแห่งภูเขามวลบุปผาก็รุดมาสมทบด้วย สตรีที่มาคือหัวหน้าหน่วยดอกท้อซึ่งสวมใส่ชุดแดงท่วงท่ายั่วยวนกวนราคะพอฟังจึงกล่าว ที่แท้เป็นพี่ใหญ่ของสามโหดไหภพเร่งรุดมาร่วมเหตุการณ์เช่นกัน ยามนี้ประมุขเกาะเทพเจ้าหักหานกับหัวหน้าสาขาภักษยันจันทาสองคนจอมแพทย์โหยานต่อสู้กับผู้โสคนหนึ่งตุลาการเลือดพันโทกับองครักษ์อีกผู้หนึ่งเทพพสุธาหัวพันเท่าปีศาจเอาไว้ส่วนประมุขหุบเขามวลบุผาหวยชุนงิมบวยหงเหลงต่อสู้กับหัวหน้าสาขาภักษยันจันทาอีกหกคนสภาพการชุลมุนวุ่นวายพลังฝ่ามือทะลักทลายออกรอบข้าง สำหรับขอทานน้อยย่อกายลงนวดเฟ้นขอทานสดาตันพยากรโฉดยืนประจันหน้ากับหัวหน้าหน่วยดอกท้อคุมเชิงกันและกันอยู่โชคครู่ให้ดังหัวหน้าหน่วยดอกท้อพันขับเคลื่อนกายอย่างเข้มช้า หมายชิงเป็นฝ่ายยึดจับพวงมาลัยพยากรณ์โฉดก็ขยับกายเล็กน้อยคิดชิงยึดจับพวงมาลัยช่วยเหลือท่งเทียนคีขึ้นมาหัวหน้าหน่วยดอกถอพันลดข้อมือวูบแต่ยังชักช้ากว่าพยากรณ์โฉดเก้าหนึ่งพวงมาลัยถูกฝ่ายตรงข้ามยึดจับไว้ต้องกระชากเสียงว่า ท่านคิดอะไรพยากรณ์โฉดย้อนถามว่าท่านเล่า ท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยว อย่างนั้นท่านก็จะได้ถามไถ่เรื่องราวของเรา หัวหน้าหน่วยดอกถอหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า ดูถ้าพวกเราต้องตั้งประจันเป็นศัตรูกัน ในเมื่อเป็นศัตรูย่อมไม่อาจดำรงอยู่ร่วมกัน หัวหน้าหน่วยดอกถอพันสะบัดฝ่ามือออกตวาดว่า อย่างนั้นรับฝ่ามือพยากรณ์โฉดตะเตรียมพักพร้อมแต่แรกดังนั้นกระแทกฝ่ามือออกต้านปะทะอย่างหักโหมได้ยินเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหว ทั้งสองฝ่ายถอยกายไปคนละหนึ่งก้าวต่างมิอาจมีเปรียบกว่าพยากรณ์โฉดแค่นหัวเราะกล่าวว่ารู้ไม่ออกว่าท่านยังมีพลังในมืออยู่บ้าง หัวหน้าหน่วยดอกท้อสวนคำว่า ท่านก็ไม่เลวนักปากกล่าววาจาร่างถาโถมเข้าหาโจโจมทั้งดัชนีฝ่ามือทุ่มเทกระบวนท่าอันอำมหิตเข้าหักหานกัน สำหรับสภาพการทั่วไปยิ่งต่อสู้ยิ่งโดดเดือดระทึกขวัญมิว่าผู้ใดล้วนไม่อดออมรั้งยั้ง แลเห็นเงาฝ่ามือฉวัดเฉวียนพลังหมัดเครื่องครั่นสถานหูประกายดาบแฉลบแปรปราบม่านกระบี่สลับซับซ้อนเงาร่างหลายสิบสายกระโดดโลดแล่นไปมายากจำแนกว่าฝ่ายใดได้เปรียบกว่าขณะนั้นด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวงต่อสู้พันปรากฏเงาร่างสีเทาสายหนึ่งพุ่งปราดมาถึงเงาร่างสายนี้มีท่าร่างรวดเร็วดุจสายฟ้าคะนองฝนถลันวูบวาบไม่กี่คาก็เข้าสู่วงต่อสู้ศึกถึงริมปากช่องยื่นมือยึดจับพวงมาลัยผู้มาเป็นชายชราชุดเทาผู้หนึ่งจมูกงองุมลิ้มฝีปากบาง ไว้หนวดเขารกขึมดวงตาโปนโตสาดประกายวูบวาบวาววับสารูปดุร้ายหน้าหวาดหวั่นเทพพสุธาปลายตามองแวบหนึ่งสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปคุ้นคิดขึ้น หวงไหบอเต็กเกียฝ่ามือไร้เทียมทานอิมเทียนเกียเมื่อเร่งรถมาด้วยสถานการณ์ฝ่ายเราคงเลวร้ายนักที่แท้ชายชราชุดเทาคือหนึ่งในห้าเท่าแห่งบูริมซึ่งจัดอยู่อันดับสี่ฉายาฝ่ามือไร้เทียมทานยามนั้นมือหนึ่งยึดจับพวงมาลัยปากกล่าวว่าเด็กแท้ทงรสชาติของการตกอยู่เบื้องล่างเป็นอย่างไรคงไม่ปลอดโปร่งใจนักกะมังท่งเทียนคีเงยหน้ามองแวบหนึ่งกล่าวว่าท่านเป็นใคร เจ้าลองคาดเดาดู ตาโปนโตเข่ารกขึมจมูกงองุมลิ้มผีปากบางหรือท่านเป็นหนึ่งในห้าเท่าแห่งบูริมฉายาฝ่ามือไร้เทียมทาน ฝ่ามือไร้เทียมทานหัวเราะฮาฮากล่าวว่า เด็กน้อยชาญฉลาดจริงๆกล่าวได้ไม่ผิดแม้แต่น้อยท่งเทนคีกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้ายังคาดคำนวณออกว่าการมาของท่านครานี้ย่อมมีจุดมุ่งหมายเคลือบแฝง เจ้าคาดเดาถูกต้องอีกครา ท่านคิดเกลี้ยกล่อมข้าพเจ้าเข้าสังกัดพระสยันจันทากะมัง ฝ่ามือไร้เทียมทานกล่าวว่า คราครั้งนี้เจ้าคาดเดาผิดพลาดเล่าฮูยืนหยัดอยู่ฝ่ายฝ่ามือมังกรขนดตั้งหาก ข้าพเจ้ามิเข้าใจฝ่ามือไร้เทียมทานจึงกล่าว หากเจ้าคำนวณจากชื่อฉายาเล่าฮูย่อมทราบว่าเราอาศัยฝ่ามือทั้งสองข้างเสริมสร้างกิตติภูมิในวงนักเลงขอเพียงเจ้าถ่ายทอดวิชามังกรขนดต่อเล่าฮูเรายินดีปลดปล่อยเจ้าขึ้นมาในบัดดลท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา หากแม้ข้าพเจ้าปฏิเสธเล่า ฮ่าฮ่าฮ่าเล่าฮูสามารถบดขยี้เจ้าแหลกเหลวไปทันทีท่งเทนขีกล่าวโดยไม่ขบคิด เราไม่นำพากับความเป็นตายตลอดมาอย่าได้อวดโอไปเจ้าที่แท้รับปากหรือไม่ท่งเทนขีเข็นเสียงว่า ท่านรู้สึกถามไถ่มากความไปหรือ ฝ่ามือไร้เทียมทานหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า หมายความว่าเจ้ายินยอมรับความตายท่งเทนขีนิ่งเงียบงันไม่ส่งเสียงรอเกรังที่หลงเหลือขึ้นตะเตรียมรับการทำร้าย ฝ่ามือไร้เทียมทานไม่ได้รับฟังคำตอบจึงตวาดว่าเด็กร้ายกาจเราไม่เชื่อว่าเจ้าเป็นเทวราชคงกระพันทนรับการกดกระแทกของหินใหญ่ได้ขาดคำบิดหมุนพวงมาลัยโดยแรงทันใดที่ด้านข้างปรากฏมรสุมพลังหอบหนึ่งหมวนทะลักถึงอย่างกระทันหันฝ่ามือไร้เทียมทานไม่ทันระวังต้องโซนเซสลาไปสองก้าวตวาดว่าเป็นผู้ใด ได้ยินซุ้มเสียงทุ้มหนักเสียงหนึ่งดังว่า อาตมาลืมเลือนชื่อแท้ไปนานแล้วมิทราบประสกยังจดจำได้หรือไม่ ฝ่ามือไร้เทียมทานเบือนหน้าไปยังต้นเสียงเห็นเป็นนักพจชราของจีวรซอมซ่อรูปหนึ่งพันฉุกใจคิดโพ่งว่า เฮี้ยงฮือท่านยังไม่ตาย ที่แท้ผู้มาคือนักพจน์เฮี้ยงฮือการก่อนดำรงตำแหน่งเจ้าสำนักขุนหลุนต่อมาติดสอยห้อยตามหัดโลหิตรุ่นก่อนหุ้นคงเคยปรากฏกายบนเกาะเหมยช่วยเหลือบ๊วยหงเหลงกับสามโหดให้พบจากไป ตอนกลับเร่งรุดมายังประการสุริยันจันทายามนั้นพอฟังจึงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม เราเมื่อไม่ตายท่านคงไม่สบายใจกระมังฝ่ามือไร้เทียมทานสำนึกว่าไม่ควรต่อแยแส่หาเรื่องกระพดเฮี้ยงฮือจึงกล่าวว่าหาไม่ได้บัดนี้เราท่านตกลงเรื่องราวกันประการหนึ่งเป็นไร ลองบอกมาฟังดู เราสองร่วมมือกันสักคราเราเพียงต้องการหลักวิชามังกรขนดส่วนคัมภีร์เสนมังกรขอมอบให้กับท่าน นักพจน์เฮี้ยงฮือโกมิสะมองดูท่งเทียนคีแวบหนึ่งกล่าวว่า ท่านดีดลูกคิดลางแก้วได้วิเศษนักแต่เด็กแซ่ทงเมื่อฝึกเปิดเพลงกระบี่เสนมังกรสำเร็จท่านนับว่าไม่ควรสงบจิตใจจริงๆฝ่ามือไร้เทียมทานหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่าเฮี้ยงฮืออย่าได้หันเหหัวข้อสนทนาไปท่านที่แท้รับปากหรือไม่ รอยยิ้มบนใบหน้านักพจน์เฮี้ยงฮือสลายคายไป กล่าวว่า ท่านย่อมสำนึกดีว่าเราไม่เคยร่วมมือกับอสูรร้ายมารชั่วตลอดมา ฝ่ามือไร้เทียมทานเดือดดาลเป็นการใหญ่ตวาดว่า ท่านนับว่าไม่รู้จักดีชั่วชัดๆนักพจน์เฮี้ยงฮือไม่รอรับฟังคำกล่าวว่า เราคิดไข้ดูท่านชดใช้หนี้กรรมในบัดดล จบคำหันกายไปยื่นมือรวบจับพวงมาลัยหมายช่วยคนฝ่ามือไร้เทียมทานกระชากเสียงว่าเฮี้ยงฮือก่อนที่จะต่อรองเงื่อนไขใดทางที่ประเสริฐอย่าได้เคลื่อนไหวโดยพละการ นักพจน์เฮี้ยงฮือยังคงบิดหมุนพวงมาลัยฝ่ามือไร้เทียมทานไหนได้ยอมให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวสะบัดฟาดฝ่ามือออกนักพจน์เฮี้ยงฮือทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นเล่าซี่คนที่สี่ของห้าเท่าแห่งบูริมไหนเลยกล้าชะล่าเลินเล่อควงฝ่ามือขี้คายสลายพร้อมกตีโต้กลับไป ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงเปิดฉากหักล้างผ่านชีวิตกันนับเป็นคู่ต่อสู้ที่ดุเดือดสยดสยองที่สุดเหตุการณ์แปรเปลี่ยนซ้ำซ้อนทำให้ท่งเทนขีและลาธิดาหมื่นกระบี่ยังไม่อาจที่หลุดจากห้วงพยันตรายตรงกันข้ามสภาพการต่อสู้ภายในวงยิ่งดุร้ายและทึกขวัญเทพพระสถาขายชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบเท่าปีศาจส่วนจอมแพทย์ทวยานกลับถูกลุกไล่จนมือไม้สั่นเป็นพลวันพมกเกาะเทพเจ้าผ่านการหักร้างไปเวลานานเรี่ยวแรงเริ่มเสื่อมสูญสลายหวยชุนงิมบวยหงเหลงทั้งสองดาวนีกลับตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของหัวหน้าสาขาทั้งหก ดีที่ขอทานน้อยสอดแทรกเข้ามาในวงต่อสู้จึงกอบกู้สถานการณ์ได้ส่วนพยากรณ์โชตุลาการเลือดซึ่งแยกย้ายต่อสู้กับหัวหน้าหน่วยดอกท้อล้วนมิสามารถพิสูจน์ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงยามนั้นบวยหงเหลงแซงจู่โจมออกสามฝ่ามือหลอกล่อหัวหน้าสาขาผู้หนึ่งถลันเบี่ยงไปด้านข้างนางจึงฉกฉวยสภาวะทะยานปราดขึ้นตีลังกากลางอากาศสองตลบและเลี้ยวลงที่หน้าพวงมาลัยเท่าปีศาจเดือดดาลเป็นการใหญ่ทุ่มเทท่าไม่ตายลุกไล่กระหน่ำจนเทพพทาถอยร่นไปจากนั้นหันกายกลับคู่คำรามว่าอย่าเท้าร้นหาที่ตายจบคำกระแทกพลังฝ่ามือหนักหน่วงดดมรสุมครอบคลุมใส่บวยหงเหลงมิคาดบวยหงเหลงกลับมาแยแสสนใจ สองมือยึดจับพวงมาลัยบิดหมุนอย่างสุดแรง คลื่นในเสียงดังสะเทือนหูก้อนหินเลื่อนขึ้นไปจนพ้นขอบเพดานมีช่องว่างให้ผู้คนเบื้องล่างทะยานขึ้นมาได้ท่งเทียนขีแลเห็นเช่นนั้นพันขวากุมมือราชธิดาหมื่นกระบี่ดีดปาดขึ้นไปอย่างสุดความสามารถร่างยามลอยอยู่กลางอากาศพันเห็นพลังฝ่ามือเฒ่าปีศาจทะลักถึงตัวบ๊วยหงเหลงแล้วสร้างความร้อนรุ่มจนตวาดว่าหงเหลงรีบถอยมิทันจบคำได้ยินเสียงโครมใหญ่ร่างอ่อนแอนของบ๊วยหงเหลงถูกพลังฝ่ามือกระแทกปลิวกระเด็นล้มฟุบกับพื้นดินท่งเทนขีเพิ่งริ้วลงสัมผัสพื้นพอเหลือบเห็นเช่นนั้นไฟโลหิตที่วางคิ้วพันปรากฏขึ้นเพิงอำมหิตลุกฮือโหมเสิร์ฟเท้าออกสกัดขวางหน้าเทพทากล่าวเสียงเย็นชาผู้อาวุโสโปรดมอบเฒ่าปีศาจให้กับข้าพเจ้าเทพทาหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า ท่านนับว่าดิ้นหลุดจากหัตถ์มัจจุราชอีกคราเมื่อถูกกักอยู่เบื้องล่างเนิ่นนานปานนั้นสมควรยืดเส้นสายบ้างท่งเทนขีพอปรากฏขึ้นมาการตะลุมบอลหมู่พันชะงักงันไปชั่วขณะประมุขกอดเทพเจ้าวิ่งตะบึงเข้ามาเรียกหาอย่างพุ่งพ่านเทียนขีท่งเทียนขีตัดบทว่า อีแป๋น้าชายมิต้องกล่าวสืบไปแล้วจอมแพทย์ทวยานกล่าวบ้างว่า ท่งกงจื้อยังขุนแค้นพวกเราหรือ ข้าพเจ้าไม่ขุนแค้นผู้ใดทั้งสิ้น หวยชนงิมก็สาวเท้ามาอย่างเร่งร้อนกล่าวว่าเทียนขีวาจาไม่ทันกล่าวจากปากท่งเทียนขีพันสอดคำขึ้น ท่านรีบไปดูแลบวยโกเนียเรื่องในที่นี้มอบให้ข้าพเจ้าจัดการเองนักโพธเฮียงฮือก็สึกเข้ามาหัวเราะฮาฮากล่าวว่าเด็กน้อยไม่จบสิ้นใต้คราพิบัติย่อมได้รับวาสนาชดเชยยินดีที่ได้พบเจ้าอีกคราท่งเทนขีน้อมกายลงกล่าวว่าผู้เยาว์คิดรบกวนผู้อาวุโสไปตรวจดูอาการบาดเจ็บของขอทานสลาตันผู้โสสักครานักโพธเฮียงฮือถลึงตากล่าวว่า เป็นไรเจ้าตำหนิว่าเราอยู่ที่นี้จะขัดขวางมือเท้าเจ้าหรือผู้เยาว์มิกล้าเพียงหวั่นวิตกว่าอาการบาดเจ็บของขอทานสลาตันผู้โสหนักหนาสาหัสนักพจน์เฮียงหือพงอยสะกล่าวว่า นั่นก็ไม่ผิดนับแต่หุนคงหายสาบสูญเราไม่ได้พบพานขอทานเท่าสหายเก่าเนิ่นนานแล้วพางสาวเท้าไปอีกทางหนึ่งเท่าปีศาจพันตวาดว่าแปดหัวหน้าสาขาโอบล้อมเด็กแท้ท่งให้กับเรา ชายชราดวงตาแดงฉานปานเปลวเพลิงซึ่งหักหานกับจอมแพทย์ทงยานเมื่อครู่ขายต่อสู้ไม่สมอยากพันเสือเท้ามาหนึ่งก้าวกล่าวว่า เราเชียร์มักจุนเจี้ยผู้เศษเนตรแดงขอร่วมด้วยพางศึกออกจากกลุ่มมาหัวหน้าสาขาพักษยันจันทาอีกแปดคนพากันฮือโหมติดตามออกมาโอบล้อมท่งเทนขีเอาไว้ ฝ่ามือไร้ทานพันกล่าวว่า ผู้แซ่ทงหากเจ้าเปลี่ยนความตั้งใจถ่ายทอดฝ่ามือมังกรขนดในตอนนี้ยังทันท่วงทีอยู่ท่งเทนขีเค้นเสียงว่า ท่านไม่ต้องเปลืองสมองมากความไป อย่างนั้นเล่าหูต้องผนึกกำลังกับปาการสยันจันทากำจัดเจ้า ท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชาท่านเมื่อคิดชักนำความตายใส่ตัวย่อมมิอาจโทษว่าตำหนิผู้อื่นได้ เบือนหน้ามายังเฒ่าปีศาจเอ่ยสืบต่อเราบอกแล้วว่าหากไม่เสียชีวิตต้องใช้เลือดล้างปาการบัดนี้ท่านตะเตรียมสั่งเสียเรื่องราวเถอะกระแสเสียงเย็นชาจะเยียบสั่นจิตใจผู้คนจนหวั่นไหวเฒ่าปีศาจตวาดว่า เด็กน้อยยโสโอหังนักเรากลับต้องการดูว่าเจ้าสามารถใช้เลือดล้างปาการอย่างไรท่งเทนขีลงมือเข้าไปในอกเสื้อพอดึงกลับออกมาพันเพิ่มสามง่ามสีม่วงขึ้นอันหนึ่งเห็นเสียงว่า ท่านคงรู้จักวัตถุนี้กระมัง ในกลุ่มคนแววเสียงอุทานดังว่าปากาสิทธฐานฟ้าฝ่ามือไร้สิทธานหัวเราะฮาฮากล่าวว่า ของเล่นชิ้นนี้ยังคมโคขวัญเล่าหูไม่ได้ท่งเทนขีเน้นเสียงว่า เราไม่คิดอาศัยอนุภาพของประกาศสิทธิ์เมื่อการก่อนข่มขู่คน นับแต่นี้ขออาศัยฝีมือที่มีอยู่เสริมส่งคดีภูมิประกาศสิทธิ์ลือลั่นอีกคราประกาศสิทธิ์พอแสดงออกไม่อนุญาตให้ศัตรูรอดชีวิตได้จบคำตวัดมือขึ้นวูบประกาศสิทธิ์สถานฝาพันแหวกฝ่าอากาศไปปักตึงอยู่บนป้ายขวางของห้องโถงเบื้องหน้าฝ่ามือไร้ลำธารแค่นเสียงอย่างคุณเคืองกล่าวว่า เด็กน้อยอย่าลืมว่าบนประกาศสิทธานฝาจารึกนามห้าเท่าแห่งบุริมอยู่หากแม้นผู้ยึดถือประกาศสิทธิ์ไร้ศักดิ์ศรีคู่ควรพวกเราสมควรทวงถามคืนมาท่งเทนคีกล่าวเสียงเย็นชา เราขอประกาศว่านับแต่นี้สี่เท่าแห่งบุริมถูกลบนามจากประกาศสิทธฐานฝา ผู้คนในบริเวณตื่นตระหนกยิ่งนักพจน์เฮี้ยงฮือกับหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า เด็กน้อยไร้กาจจริงๆเรานับถือเลื่อมใสเจ้านัก เฒ่าปีศาจร้องดังว่าประกาศสิทธฐานฝาเสื่อมสูญอานุภาพไปแล้วพวกเราไม่ต้องเกรงกลัวท่งเทนขีแค่นหัวเราะกล่าวว่า เราต้องเสริมสร้างคดีภูมิประกาศสิทธฐานฝาให้ระบือรือรั่นกว่าการก่อนตอนนี้พวกท่านเข้ามาเถอะ เฒ่าปีศาจตวาดว่า เล่าฮูกับต้องการดูว่าประกาศสิทธฐานฝา ยามตกอยู่ในเงื้อมือเจ้าจะมีอานุภาพอันใดจบคำบงการว่าทั้งหมดบุกลงมือดึงก้องยาเส้นสีเงินวาววับจากอกเสื้อสะบัดข้อมือวูบก็เกิดไปจุดแต้มแต้มอย่างทียิบกรีดฝ่ากาดดังหวีดวิวระคายโสดขอบคุ้มใส่ท่งเทนขีปฏิกิริยาล้วงอาวุธจู่โจมกระบวนท่ากระทำสำเร็จในอึดใจเดียวสภาวะรวดเร็วว่องไวหน้าแตกตื่นแสดงว่ากริภูมิในวงนักเลงของมันมิใช่ได้มาโดยโชคช่วยจริงๆผู้วิเศษตาแดงแลเห็นเช่นนั้นก็ถาโถมเข้ามาตวาดว่า ลองรับฝ่ามือเราด้วย ฝ่ามือทั้งสองแยกออกไปยังสองฝ้าข้างกระแทกออกด้วยท่า ควงห่วงซ้วยสัว พายุบ้าพัดกระหน่ำ ทะลักทลายใส่ท่งเทนขีจากอีกทิศทางหนึ่งท่งเทนขีสลับเท้าก้าวปราดอาศัยท่าร่างอันปราดเปรียวถลันเบี่ยงไปด้านข้างแววเสียงโครมโครมฝ่ามือผู้วิเศษตาแดงล้วนฟาดใส่อากาศธาตุเท่าปีศาจกับร้างก้องยาเส้นคืนกลับมาส่วนแปดหัวหน้าสาขาเห็นเท่าปีศาจผู้วิเศษตาแดงล้วนลงมือก็หลังดาบกระบี่ขึ้นจอมายังท่งเทนขีเป็นจุดเดียว มิคาดกระบวนท่าไม่ทันใช้ออกฝ่ายตรงข้ามก็เคลื่อนล่างเป็นตำแหน่งดังนั้นต่างชะงักงันวูบท่งเทนขีกวาตามองรอบข้างมือขวาเลื่อมมาแตะด้ามกระบี่เสียนมังกรที่วางเอว สืบเท้าซ้ายไปหนึ่งก้าวมวลหมู่ผู้คนที่ลายล้อมอยู่รอบบริเวณ พันถอยกายไปอย่างเรื่มตัวท่งเทนขีเค้นเสียงว่า ทุกท่านวันวาดแล้วหรือเท่าปีศาจกล่าวว่าเด็กน้อยฉันไหนไม่จู่โจมกระบวนท่าหัดโลหิตไม่ลงมือก่อนตราบใดที่ลงมือต้องรังโลหิตศัตรูเท่าปีศาจตวาดว่าอย่างนั้นระวังทั้งหมดบุกเสียงขาดคำวงล้อมพันบีกับชับเข้ายอดฝีมือพักสยันจันทาพากันจู่โจมลงมือโดยพร้อมเพรียงกันและเห็นเงาดาบกระบี่พลังดัชนีฝ่ามือครอบคลุมพื้นที่รัศมีหนึ่งวาอย่างแน่นหนากระแสกำลังเครื่องครั่นสถานหูเงาคนพุ่งชวัดเฉวียนเวียนวนกดคุกคามท่งเทนคีที่กึ่งกลางจนแทบไม่สามารถหอบหายใจผู้คนรอบบริเวณล้วนจับจ้องมายังวงต่อสู้เป็นจุดเดียวแต่สีหน้าท่าทีกลับผิดแผกไปราธิดาหมื่นกระบี่ยื่นมือแตะด้ามกระบี่หางหงตั้งแต่แรกพอเห็นยอดมือพักสยันจันทาโหมกระหน่ำสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปเขม็งตึงเครียดเสิร์ฟเท้าไปเบื้องหน้าอย่างเริ่มตัวพยากรณ์โฉดรีบกล่าวว่าโกเนี้ย ไม่อาจเข้าไปไม่เช่นนั้นจะแบ่งแยกสมาธิมันราธิดาหมื่นกระบี่พงอยสะกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบหากแต่ข้าพเจ้าผนึกกระบี่ร่วมกับเขาสามารถช่วยเหลือเขากำจัดศัตรูได้โกเนียท่งเทนคีประกาศว่าจะฟื้นฟูคริภูมิประกาศสิสถานฝาไหนเลยสามารถยืมมือผู้อื่นราธิดาหมื่นกระบี่พอฟังถึงกับอับจนถ้อยคำขณะนั้นวงต่อสู้พันบีบรัดแน่นเข้าพลังฝ่ามือประกายอาวุธทะลักถึงตัวท่งเทนคีแล้ว ทันใดท่งเทนคีตวาดก้องว่า เล้งโปยเทียนง่ว มังกรเอกะฟากฟ้ามือซ้ายพันตวัดขึ้นเหนือศีรษะกรีดควงเป็นครึ่งวงกลมอย่างพิสดารใช้ท่าสุดท้ายของแปดกระบวนท่ามังกรขนดออกไป แลเห็นเงาฝ่ามือนับร้อยร้อยพันพันแฝงรูปมังกรขนดเคลื่อนไหวพงชวัดเฉวียนอยู่เหนือศีรษะจากนั้นแยกแยะกระจายออกรอบข้างอย่างรวดเร็วรุนแรงฝ่ามือเล่นทานร้องโพ่งว่า ฝ่ามือมังกรขนดพึ่งขาดคำเสียงแผดร้องโหยหวนพันดังระงมเงาร่างสี่สายปลิวกระเด็นออกจากวงวบเรี่ยราดอยู่รอบด้านกลับเป็นผู้เศษตาแดงและสามในแปดหัวหน้าสาขาใบหน้าคนทั้งสี่ปรากฏรอยประทับฝ่ามือกึ่งกลางเป็นรูปมังกรขนดอยู่รอยหนึ่งสภาพการตายเป็นเฉกเช่นกันไม่ผิดเพี้ยนล้วนขาดใจตายในเวลาเดียวกันท่งเทนคีพอจู่โจมฝ่ามือออกพันตวัดมือขวาขึ้นสูงประกายเยเยียบสายหนึ่งพันผวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ารอบบริเวณบังเกิดเสียงอุทานว่า กระบี่เสียนมังกรไม่ทันจบคำท่งเทนขีพันตวาดสำทับว่า เล้งขีชังไหมังกรคุมพระสุธา กระบี่เสียนมังกรสะบัดกราดฟาดไปทั่วสี่ทิศแปดทางใช้กระบี่เสียนมังกรออกด้วยกำลังภายในแปดส่วน โอ้ยโอ้ยเศษแขนขาปลิวเวียนว่อนดาบกระบี่หักสลายศีรษะมนุษย์หลุดกระเด็นจากนั้นทุกสรรพสิ่งกลับคืนสู่ความสงัดงัน เงียบสงัดจนชวนให้ผู้คนอึดอัดแทบขาดใจตายท่ามกลางกองซากศพที่กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดปรากฏคนผู้หนึ่งกำลังถดถอยออกจากวงต่อสู้กลับเป็นเฒ่าปีศาจที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวท่งเทนขียืนเด่นเป็นสง่ากระบี่เสียนมังกรชี้เฉียงขึ้นสู่ท้องฟ้าปลายกระบี่ปรากฏโลหิตไหลซึมออกมา ข้างกายท่งเทนขียืนหยัดด้วยลาหิดาหมื่นกระบี่ถูกภาพเบื้องหน้าสะกดจนหน้าซีดขาวท่งเทนขีกวาดตามไปยังเฒ่าปีศาจพางปลายตาไปยังฝ่ามือไร้ทำทานเค้นเสียงว่าบัดนี้สองท่านคงรับทราบว่ากิติภูมิประกาศสิทธานฝาต้องเกริกไกรขึ้นอีกครากะมังฝ่ามือไร้ทำทานกล่าวว่าเด็กน้อยเจ้ายังโหดเหี้ยมอำมหิตกว่าหุนคงอีกท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา ในช่วงเวลาข้างหน้าท่านนับเป็นคนคนเดียวที่มีชีวิตในปราการสุริยันจันทรา หลังจากอาทิตย์ยามเที่ยงคอยผ่านไปท่านก็ตะเตรียมรับความตายฝ่ามือไร้ทานนิ่งอึ้งไป มิกล้ากล่าวกระไร